Wir haben wirklich gut gespielt, aber leider, you not understand?
No.
Ok. Io credo che oggi abbiamo fatto una bella partita, abbiamo giocato. You not understand?
No, no, no.
Abbiamo di football. Poi abbiamo una muy, muy buena partita. You not understand?
No, no.
I'm also not understand referee.
มันว่า
I'm the same.
เขา
I not understand referee.
มันมันการที่
Buriram is top team, top team. They not need referees. They not need. They have a lot of good players. Yeah. Also, I not understand referees. The same that you not understand me.
มันมันว่าวิธีคุยเมื่อกี้มันเขาคุยภาษาอิตาลีภาษาบ้านเขาเราไม่เข้าใจ คนนี้แหละเขาพยายามเทียบกับกรรมการวันนี้สิ่งที่กรรมการทำวันนี้เขาเขาถ้าสิ่งที่ทำวันนี้ก็เราเห็นชัดเจนเพราะว่ากรรมการไม่น่าช่วยบุรีรัมย์เป็นสิ่งที่เขาไม่เข้าใจจริงๆครับ
They touch a little bit the opponent foul. They make hand, they make foul, nothing. This is not possible.
มันว่าจริงๆเขาไม่เข้าใจแค่ชนกันนะโกกรรมการให้โกผู้เล่นบุรีรัมย์ล้มโกให้ฟาวอะไรแบบนี้ก็เป็นเหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าผู้เล่นของบุรีรัมย์มีคุณภาพอยู่แล้วเขามีคุณภาพเขาเล่นดีอยู่แล้วกรรมการไม่ไม่ไม่ควรช่วยอะไรเลยครับคิด ว่า
In Greece, I was in Greece, A E K Athens. When there is top, top matches, they take referee from away, not from Greece. I think when you have your top, top matches, it's better to put referee from away, but not from Thailand.
เขาเคยอยู่ต่างประเทศที่เป็นประเทศกรีซอะเวลาเขามีเกมใหญ่ที่นู่นนะเขาเรียกกรรมการจากประเทศอื่นเขาคิดว่ากรรมการที่เราที่เป่าวันนี้คุณภาพไม่ถึงที่ต้องเป่าเกมใหญ่แบบนี้ก็ก็ทำให้เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเขาไม่เข้าใจเขารู้สึกไม่ไม่โอเคเท่าไหร่
I cannot say more. Only, only, please think a little bit about referees. Buriram not need this. There is a good team, they not need this. When you have not high level to whistle these top games, then take uh, referees from away.
จริงๆอะก็อยากให้คนคิดด้วยถ้ากรรมการคนไหนไม่มีคุณภาพที่จะเป่าบุรีรัมย์เมืองทองอะเขาต้องพยายามดูกรรมการจากต่างประเทศที่มาเป่าดีกว่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากให้แบบเราเปลี่ยนหน่อยนะ
กรรมการน่ะช่วยบุรีรัมย์
อ่า
ผมอยากผมอยากให้จีโน่แปลว่าจะใช่คำนี้ไหมว่าจริงแล้วกรรมการเป่าไม่ดีมากกว่าใช่ไหมเพราะถ้าใช้คำว่าช่วยเนี่ยผมมองว่า เดี๋ยวเขาอาจจะโดนแบนได้นะโดนลงโทษอะไรได้เพราะคำแปลอะใช่ไหม
ไม่สิ่งที่เขากำลังจะพูดเขาบอกว่ามันกรรมการอะช่วยบุรีรัมย์น่าจะเขาอยากพูดแบบนี้แหละ
อ่า
เป็นเป็นความพูดที่เขาอยากใช้อะ
อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าผมมองว่าถ้าใช้คำพูดเนี้ย
ใช่ เออเจหนักไปอะไรแบบนี้มั้ง
กรรมการมัน เออมันจะหนักไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าถ้าแปลว่าเออกรรมการตัดสินไม่ดี
What,
If you don't need to get the
what I say? I say some bad word. I say only the truth.
Yes, it's true, but
He was not in level to whistle this game. Finito. I not say that. He, I not say. I not say something. I say nothing. I, I can say my op- opinion that he's not level to whistle this top game.
มันว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ด่าไม่
I say nothing bad.
ได้อะไรเลยเขา
I say nothing bad.
เขาแค่แค่พูดความจริงอะความจริงเขาจริงๆเขาเขาช่วยกันนะได้ครับได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
Thank you, Gino.
thank you.
You did a good game. Yeah.
อุตส่าห์จะช่วยเซฟแล้วนะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ